วันนี้นะคะ Happy Learning นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปจังหวัดภูเก็ตค่ะเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆของประเทศไทยเราอีกหนึ่งเมืองค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ไปดูสิคะว่าศูนย์อาเซียนศึกษานะคะแหมเขาเนี่ยที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีสอนอะไรเป็นยังไงเนาะถ้างั้นไปชมดีกว่าค่ะ
ช่วง Happy Learning
Selamat datang ke ภูเก็ต
วันนี้เราเหินฟ้ามาล่องใต้กันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้ยินคำต้อนรับของคนที่นี่แล้วต้องบุกไปชมหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าเขามีการเรียนการสอนภาษากันอย่างไร น้องๆผู้เรียนถึงได้เก่งกันขนาดนี้ค่ะ
สำหรับในกรณีของภูเก็ตเนี่ยเราจะสอนอยู่ก็คือมีภาษา อังกฤษเป็นตัวหลักแล้วก็ภาษามาลายู ภาษาจีน ในส่วนของหลักสูตรการเรียนนะครับ นอกจากว่าจะเรียนในห้อง Sound Lab กับอาจารย์ผู้สอน เราก็จะมีพวกสื่อซีดีต่างๆ ตลอดจนหนังสือที่ผู้เรียนสามารถที่จะเรียนด้วยตัวเองก็ได้
อยากจะเชิญชวนนะคะว่าเรื่องของภาษาที่เป็นภาษาที่2รองจากภาษาไทยของเรานะคะ ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ต่อด้วยภาษาจีน ศูนย์แห่งนี้พร้อมรองรับที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ค่ะ
ศูนย์อาเซียนศึกษาสำนักงาน กศน.จังหวัดภูเก็ตนะคะ เราได้เตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ห้องเรียน ซึ่งจัดเป็นห้อง Sound Lab แล้วก็มีสื่อที่เป็นเอกสาร แล้วก็ทั้งวิทยากรผู้สอนมาเป็นวิทยากรให้เรานะคะ
ในส่วนของครูเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการสอน ก็จะใช้ในเรื่องของ ความรู้สึกในส่วนของบริบทของชุมชน หรือไม่ก็สภาพของชุมชนเขาจะรู้ ในส่วนของความรู้ความต้องการของผู้เรียนแต่ละคนนะครับ
ตอนนี้เราสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวนะแล้วก็มีการฝึกนอกสถานที่ นอกจากนั้นเรายังเชิญชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นเจ้าของภาษานะฮะมาเป็นการสอนโดยตรงกับนักศึกษาของเราเลย
และนี่คืออีกหนึ่งศูนย์อาเซียนศึกษาที่พร้อมให้ประชาชนมาเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติม และพร้อมที่จะต้อนรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมั่นใจได้ว่า เรื่องภาษาจะไม่ใช่อุปสรรคใหญ่ของคนไทยอีกต่อไปค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงาน กศน.กศน.คือการศึกษาตลอดชีวิต